ใครอยากได้คอมเมนต์มา แม่จ๋าจะเก็บไปส่ง <laughs> คอมเมนต์มาใต้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะเก็บไปส่งให้ เก็บไปฝาก สวัสดีค่ะทุกคนมาพบแม่จ๋าพาเพลินกันอีกแล้วค่ะทุกคนวันนี้แม่จ๋าพาทุกคนมากินส้มตำนะคะส้มตำแตงนะคะวันนี้เป็นส้มตำแตง นะคะวันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศกันนะคะมากินข้างนอกบ้านนะคะวันนี้กินที่หน้าบ้านเนาะเพราะว่าวันนี้อากาศดีค่ะที่เดนมาร์กตอนนี้นะคะ อาทิตย์นี้นะคะบรรยากาศดีนะคะบรรยากาศอบอุ่นนะคะเดี๋ยวเราจะมากิน ส้มตำกันนะคะตำแตงนะคะตำแตงแล้วก็ นั่งกินบรรยากาศนะคะเอาแสงแดดนะคะวันนี้แล้วก็ลมไม่แรงนะคะวันนี้มีแสงแดดนะคะเป็นอากาศอบอุ่นเป็นเขาเรียกว่านาทีทองเลยนะคะ นะคะวันนี้เราก็มากินตำแตงนะคะใส่ขนมจีนนะคะแล้วก็สไตล์แม่จ๋านะคะกุ้งปลาหมึกนะคะ เห็ดหูหนูนะคะเห็ดหูหนูที่แม่จ๋าไปเก็บมานะ ดูนะคะ หูหนูหรือหูช้างทุกคน <laughs> ใหญ่มากนะคะเห็ดหูหนูนะคะนี่เป็นผักเสี้ยนนะคะผักเสี้ยนที่แม่จ๋าดองวันนั้นนะ ที่แม่จ๋าดองให้ทุกคนดูนะคะผักเสี้ยนผักเสี้ยนฝรั่งนะคะผักกาด นะ ไปกินกันเลยค่ะทุกคน หน้าบ้านเลยนะคะวันนี้ <laughs> เพื่อนบ้านคงจะ เเกรงใจเพื่อนบ้านเหมือนกัน มันทำอะไรของมันว่าอะไรเงี้ย มาเลยค่ะ ผักเสี้ยนดอง แม่จ๋าดองไว้นะคะไปเก็บมาแล้วก็ดองไว้ ดองพอมันเป็นแล้วแม่จ๋าก็เอาใส่ฟิตนะคะ ใส่ช่องช่องฟิตไว้แช่แข็ง แม่จ๋าดู เอ่อเช็คเช็คอุณหเช็คอากาศนะคะเช็คอากาศอาทิตย์นี้ที่เดนมาร์กนะคะอากาศดีนะคะทุกคน อ่าอากาศมีถึงยี่สิบองศานะคะ นาทีทองเหมือนอยู่ไทยแลนด์เลยนะคะตอนนี้ ส่วนมาก อากาศมันจะหนาว จะเป็นส่วนมากนะคะ อากาศอุ่นๆก็จะ เอ่อ มีไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะนะคะเวลามีอากาศอุ่นๆทีไรก็จะนะคะเรียกว่านาทีทองก็ว่าได้นะคะ แม่จ๋าก็เลยถือโอกาสนะคะพาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศ มากินเอาบรรยากาศดูสีท้องฟ้านะคะดูเขียวๆใบไม้เขียวๆนะคะฟังเสียงนก เพลินๆนะคะทุกคน วันนี้ไม่มีกระเทียมกระเทียมป่านะคะ กระเทียมป่ายังไม่หมดนะคะทุกคนแต่ว่าแม่จ๋ายังไม่ได้ มีเวลาไปไปเก็บนะคะ ยังไม่มีเวลาไปเก็บ วันพฤหัสวันศุกร์แม่จ๋าก็จะไปโรงเรียน อืม <laughs> ดูดนิ้วด้วย วันพฤหัสวันศุกร์แม่จ๋าไปโรงเรียนก็ ก็เลยเอ่อยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยได้เข้าป่าไปหาเลมสลอยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ เอ่อแม่จ๋ายังมีผักเยอะอยู่นะคะยังมีหลายอย่างอยู่ก็เลย ยังไม่ไปเก็บเพราะว่ามันไม่มีที่ มันเยอะเกินนะคะสำหรับเราคนเดียวเนาะเรากินคนเดียวถ้าเกิดเราอยู่ที่ประเทศไทยนะแล้วเราเก็บแล้วเราก็มากินกับครอบครัวเราเนาะแต่นี้เราไปเก็บแล้วก็ส่วนมากแฟนแม่จ๋าก็จะจะกินนะกินด้วยแต่ว่าเขาก็ไม่ได้กินเยอะอะไรเพราะมันไม่ใช่ สไตล์ของเขาเนาะมันก็ส่วนมากก็จะเป็นเรากินก็กลายเป็นว่าถ้าเก็บมาเยอะแล้วก็กินคนเดียวไม่ไหวนะคะ คือตอนนี้แม่จ๋ามีผัก ผักที่แม่จ๋าดองไว้ นะคะ เป็นพวกผักเสี้ยนนะคะ ผักเสี้ยนฝรั่ง แล้วก็ กระเทียมแม่จ๋าก็ดองไว้แช่ฟิตไว้นะคะ ตอนนี้ก็เยอะเหมือนกันนะคะในฟิต แล้วก็ตอนนี้นะคะ ที่แม่จ๋าต้องรีบกินนะคะ คือตัวนี้ค่ะ เห็ดหูหนูนะคะ แม่จ๋าไปเก็บมา ตอนนี้แม่จ๋ากำลังฮิตเห็ดหูหนู <laughs> กำลังตกกำลังตื่นเต้นกับเห็ดหูหนูนะคะ ก็เดินไปแล้วก็เจอโดยบังเอิญทุกคน เจอโดยบังเอิญ เห็นแล้วก็แบบมือไม้สั่นอยากจะเก็บ <laughs> อุ้ยทุกคนถ้าเป็น อยู่บ้านเราเนาะแล้วก็เอ่อเราอยู่กับครอบครัวก็มีเอ่ออะไรอย่างเงี้ย อยู่กับมีพ่อแม่พี่น้องอะไรอย่างเงี้ย ก็เก็บไปฝากกันได้โอ้โหสบายสบายเลยเยอะมาก อืม มันเยอะมาก คือเอาง่ายๆนะคะ ถ้าเราตั้งใจตั้งใจที่จะเดินเข้าป่าไปหาเก็บนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย มีของให้เราเก็บเยอะเลยค่ะ ถ้าเรารู้จักเนาะ แต่เราก็ต้องศึกษาก่อนนะว่าอะไรกินได้อะไรเป็นยังไงยังไง เราต้องศึกษาให้ดีก่อนเนาะ เพราะว่าเรามาต่างบ้านต่างเมืองแล้วบางที ของเหมือนกันแต่บางทีเราก็ไม่รู้อ่ะ เอ่อ มันจะมีพิษหรือไม่มีพิษอะไรยังไง เราก็ต้องศึกษาก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราตั้งใจที่จะเดินเข้าไปหาเราถ้าเรารู้อ่ะ แล้วเราเดินเข้าไปในป่าเนี้ย เยอะมากค่ะทุกคนที่เราจะต้อง <laughs> คือที่เราจะได้นะผักเผือกอะไรอย่างเงี้ยเยอะก็เก็บมาก็ไม่รู้จะไปแบ่งให้ใคร นะคะก็เลย ก็เลยยังไม่เก็บมาเยอะนะคะ เก็บมาเยอะก็กินไม่หมดนะคะใครอยากได้นะคะ <laughs> ไม่รู้จะเก็บมาเยอะแล้วจะมากินกับใคร ใครอยากได้คอมเมนต์มา แม่จ๋าจะเก็บไปส่ง <laughs> คอมเมนต์มาใต้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะเก็บไปส่งให้ เก็บไปฝาก อืม แม่จ๋าไม่แน่ใจนะคะว่าวิดีโอนี้เสียงมันจะเป็นยังไงนะคะแม่จ๋าต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าเสียงมันเบาหรือยังไงเนาะ เพราะว่า แม่จ๋ามานั่งข้างนอกนะคะแล้วก็ แม่จ๋ายังไม่มีอุปกรณ์ไอทีนะคะยังไม่มีไมค์ยังไม่มีอะไรนะคะที่ตัวช่วยอะไรต่างๆนะคะ ถ้าเสียงมันเบาแม่จ๋าต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน บ่ายกว่า แดดอยู่ตรงเนี้ย <laughs> บ้านแม่จ๋าก็เนี่ยค่ะทุกคนที่เห็นนะคะก็จะเป็นหน้าบ้านนะคะ บ้านแม่จ๋าจะเป็นแบบประมาณว่าเป็นที่ที่ เขาปลูกบ้านติด ติดชิดมุมหนึ่งอะค่ะทุกคนคือไม่ได้อยู่ระหว่างกึ่งกลางของพื้นที่นะคะก็คือ เขาปลูกติด ติดหลังบ้านนะคะติดพื้นที่ปิดติดแถบหนึ่งเลยแล้วก็คือมันก็จะเหลือพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ หน้าบ้านเยอะ นะคะแล้วก็เลยเอ่อแล้วก็ไม่มีต้นไม้ใหญ่นะคะก็ยังมีต้นไม้ต้นเล็กๆนะคะก็เป็นต้นแอปเปิลต้นเชอร์รี่นะคะที่แฟนแม่จ๋าเอามาปลูกไว้นะคะพอที่จะได้ร่มเงานะคะแต่มันก็ยังต้องใช้เวลา นะคะอีกหลายปีอยู่ นะคะตอนนี้แม่จ๋าก็ได้อาศัยร่มเงาต้นเชอร์รี่น้อย <laughs> นั่งใต้ต้นเชอร์รี่น้อย ตอนนั้นที่แม่จ๋าถ่ายไปให้ดูตอนที่ตัดหญ้าดอก ดอกบานเต็มกำลังดอกบานขาวสวยมากเลยแต่ตอนนี้ นะคะดอกเขาก็ ร่วงไปหมดแล้ว ก็ตอนนี้ก็เป็นใบนะคะใบก็เต็ม ใบออกแล้วก็ กำลังจะเป็น ลูก กำลังจะมีผลแล้วเนี่ยค่ะทุกคนผลเชอร์รี่ นะคะแม่จ๋าอาศัยร่มเงาต้นเชอร์รี่น้อยของแม่จ๋านะ แต่จริงๆแดดมันก็ไม่ได้ร้อนอะไรนะคะตอนนี้นะคะแต่ก็ อาศัยร่มนิดนึงเพราะว่ามันจ้าแสงมันจ้าตาแม่จ๋ามองไม่เห็น มันไม่เห็นกล้อง อืม ไม่ใช่แมงวันนะทุกคนโอ้แมงวัน <laughs> นึกว่าไม่ใช่แมงวัน เอ่อ แม่จ๋าจะเห็นผึ้งนะผึ้งผึ้งที่บินอยู่ตามพื้นที่นะคะตาม เยอะมาก แม่จ๋านึกว่าผึ้งแมงวัน แมลงวันได้กลิ่นปลาหมึก เสียงนกไม่ใช่เอฟเฟกต์นะทุกคนเสียงนกจริงๆนะคะ ธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพร <laughs> เสียงนกจริงๆไม่ได้ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์นะคะ อืม แขกไม่ได้รับเชิญ ตำแตง ช่วงนี้แม่จ๋ากำลังสนุกกับการ หาผักนะคะ หาผักป่านะคะ จริงๆแม่จ๋าก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้มากเท่าไหร่นะคะ เรื่องผักเรื่องของป่าอะไรเนี่ย เรื่องเห็ดเรื่องอะไรเนี่ย แต่ว่า แม่จ๋าก็ดูจาก YouTube จากเพื่อน ช่องต่างๆนะที่เขาอยู่มาก่อนเราแล้วก็ เขาจะรู้จักนะคะ แล้วเราก็ดูตัวอย่างเขาแล้วเราก็ไปศึกษาดูนะคะไปศึกษาค้นคว้าดู ดูจากของเขาเป็นตัวอย่างแล้วก็ไปศึกษาใน Google ว่ามันอย่างงู้นอย่างนี้มันยังไงอะไร เพื่อความแน่ใจนะคะ แล้วก็ไปลองหาดูนะคะ ก็สนุกดีนะทุกคนตอนนี้แม่จ๋ากำลัง กำลังสนุกกับการหาของป่านะคะ แต่ก็ ยังไม่เชี่ยวชาญเท่าไหร่นะ ก็สนุกดีไปไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็คือป่าเขามันไม่ได้รกรุงรังอะไรมากมาย คือไม่ได้น่ากลัวมี งูมีอะไรอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นคือป่าเขามันเตียนนะคะทุกคน มันไม่ไม่รกไม่ค่อยน่ากลัว เดินง่าย เผ็ดจุ่ม น้ำส้มตำ สอกินเกลี้ยง เกลี้ยงจริงทุกคนเกลี้ยงกว่าเลยอ่ะ อืม เรียบร้อยทุกคนเกลี้ยงนะคะ แม่จ๋านั่งอยู่ข้างต้นเชอร์รี่ ผึ้งก็บินนะคะบึงบินกิน เกสรเชอร์รี่อะไรเนี่ย วีวี เดี๋ยวกัดแม่จ๋านะ เอาละค่ะทุกคนสุดท้ายนะคะ งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลานะคะ สุดท้ายนะคะ เกลี้ยงราบคาบนะคะ เกลี้ยงจานเกลี้ยงจริงๆนะคะ ทุกคน คลิปนี้นะคะ แม่จ๋าก็เหมือนเดิมค่ะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ให้กำลังใจแม่จ๋านะคะ ที่คอยติดตามรับชมนะคะ ติดตามคอยเป็นกำลังใจให้ช่องแม่จ๋าพาเพลินนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆไลค์ ขอบคุณทุกๆแชร์นะคะ ขอบคุณทุกๆ Subscribe นะคะ แล้วก็ สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนใหม่และทั้งเพื่อนเพื่อนใหม่ ทั้งเพื่อนใหม่แล้วก็ทั้งเพื่อนเก่านะคะ อาจจะพูดติดๆขัดๆบ้าง เพราะว่าแม่จ๋าไม่ได้ใช้สคริปต์หรือว่าไม่ได้ท่องบทท่องอะไรมานะคะ ก็คือพูดไปตาม ธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติของ ของมนุษย์เรานี่แหละค่ะ ก็คือนึกอะไรได้ก็พูดพูดไป แล้วก็ไม่ใช่นักพูดหรือว่าไม่ใช่นักอะไร แบบนั้นก็คือเป็นชาวบ้านปกติธรรมดาก็พูดผิดบ้างถูกบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคนนะคะยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้แม่จ๋าขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะหวังว่าเราจะติดตามให้กำลังใจซึ่งกันและกันตลอดไปค่ะทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย